บันทึกอยู่ขึ้นจอนักเรียนไหม เห็นไหม เห็นเนาะคุณครูเห็นเพราะครูก็ล็อกอินเข้าไปถ้านักเรียนไม่เห็นปุ่มคำว่าบันทึกสีแดงๆด้านบน ซ้ายมือทักคุณครูหน่อยนะวันหลังเพราะว่าคุณครูต้องบันทึกคลิปสอนด้วย
ต้นปาล์ม อะไร
ลืมบันทึกคลิปสอนโอเคเริ่มเรียนข้อ3แล้วค่ะงดสนทนาค่ะกวีมีใครถามพัชราเหรอ มีอะไรกับต้นปาล์มหรือเปล่า นะ อย่าเพิ่งออกไปก่อนเด้อใครจะออกไปก่อนให้แจ้งเพราะว่าครูยังไม่เช็คชื่อวันนี้นะต้องเช็คชื่อทุกวันนะคะ ข้อ3นะคะเหมือนกับข้อไหนเอ่ยข้อ3ตัวที่หายไปคือตัวตั้งใช่ไหมคะเหมือนกับตัวอย่างข้อเหมือนกับตัวอย่างกับข้อที่1เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมข้อนี้เราจะหาง่ายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สงสัยว่าจอมันจะเล็กเกินไปไหมทำไมมันไม่สามารถทำให้จอใหญ่ได้ ไม่ได้ ค่อยว่ากัน ทีนี้นะคะข้อ3ตัวที่หายไปคือตัวตั้งนักเรียน ตัวตั้งอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นโจทย์การลบตัวตั้งนึกถึงบ้านบ้านลบห้องเท่ากับห้องใดห้องหนึ่งหรือมีเงินไปซื้อขนมเงินที่มีอยู่ก่อนไปซื้อจะต้องเยอะกว่าเงินที่ไปซื้อเงินทอนที่ได้มาก็ต้องน้อยกว่าเงินก่อนที่ไปซื้อนะคะยกตัวอย่างตัวนี้เป็นเงินที่อยู่จะไปซื้อน้ำให้ลบค่า ข้างหลังออก อันนี้ก็ ลบออก สมมติวิธีการ ก็จะเหลือแค่14ใช่ไหมคะ อะไรก็ไม่รู้แหละเท่าไหร่ไม่รู้ลบออก14 14เหลือเงินกลับมาบ้านเหลือ21บาทนั่นเอาลองพูดแบบภาษาบ้านๆเข้าใจสมมุตินะ ไม่ต้องคิดให้ถูกต้องนะคะนักเรียน ไปซื้อขนม14บาท แล้วเหลือเงินในมือน่ะ21บาทคือแบงค์20กับเหรียญบาท เอาไปซื้อขนม14บาทแล้วนักเรียนคิดว่าเงินก่อนซื้อขนม14บาทเนี่ยมันจะมีประมาณกี่บาทหรือมากกว่าเท่าไหร่คะ เปิดไมค์ได้ค่ะ ประมาณ มีไปซื้อขนม14 บาท ได้เงินทอนกลับมา21 บาทมีแบงค์20กับเงิน1 บาท ก่อนที่จะไปซื้ออย่างน้อยที่สุดต้องมีแบงค์20กี่ใบหรือมีเงินมากกว่ากี่บาทถึงจะไปซื้อขนม14 บาทได้คะแล้วมีเงินทอนด้วยนะ ประมาณกี่บาทคะประมาณ ต้องมากกว่า20ไหมหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า20 บาทคะก่อนไปซื้อ คิดทันไหมเอ่ย คิดทันไหม เปิดไมค์ได้ค่ะตอนนี้ที่ครูถาม ตอบได้ค่ะ ไปช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้นักเรียนเข้าใจเพราะว่านักเรียนยิ่งเรียนออนไลน์ไม่ได้เรียนด้วยกันถ้านักเรียนไม่เข้าใจจะข้ามเนื้อหานี้ไปมันก็จะสะสมความไม่รู้นะคะนักเรียนคิดตามครูช้าๆเนาะเดี๋ยวครูจะถามรายบุคคลเลยดีกว่า นะ ตอนนี้นักเรียนให้นึกถึงนะคะนึกถึงภาพตอนตัวเองไปซื้อขนมนะนึกถึงนะตอนนี้เราเหลือเงินกลับบ้าน21 บาทค่ะ ก่อนที่เราจะไปแม่ให้เงินเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่เราไปซื้อขนม14 บาทค่ะ เราไปซื้อขนม14 บาทค่ะ นักเรียนคิดว่าก่อนไปซื้อนักเรียนจะมีเงินประมาณกี่บาทคะ
35 บาทครับ
ประมาณ30 กว่าบาทโอเคใครอีกคะประมาณเท่าไหร่คะประมาณก็ได้ลูกไม่ต้องถูกเป๊ะๆหรอก คนอื่นได้เท่าไหร่เอ่ยนฤพรได้เท่าไหร่นฤพรคิดว่า ไปซื้อขนม14 บาทก่อนที่จะไปซื้อเธอมีเงินกี่บาท อุ้ยทำไมยากจังคุณครูเอาขอเปลี่ยนใหม่แล้วกันถ้างั้นน่ะ ขอเปลี่ยนเลขที่น้อยลงก็แล้วกัน
สิบ
กำพลได้อะไรครับ เอาใหม่เนาะเดี๋ยวช้าๆเนาะคุณครูขอยกตัวอย่างใหม่ค่ะ
เป้า35 บาทครับ
15โอเค <coughs> ตอนนี้มีหลายคนคิดไม่ทัน เลขตัวนี้ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าคุณแม่ให้เงินเท่าไหร่ฟ้าวนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่า ไปนะไปซื้อขนม10 บาทอะ10 บาทพอ10 บาท เอ๊ะ10 บาท แล้วเหลือเงินอยู่20 บาทในมือ วันแม่วันแม่แห่งชาติคุณแม่ให้ทิปให้เงินเอาเงินไป ซื้อขนมปรากฏว่าเด็กๆไปซื้อขนม10 บาทค่ะซื้อน้ำปั่น10 บาทค่ะ ยังเหลือเงินอยู่ในมือแบงค์20ค่ะแสดงว่าก่อนไปซื้อต้องมีเงินประมาณกี่บาทคะก็คือ ใช่ไหม30ซื้อน้ำไป10เหลือ20ถูกต้อง
30ครับ
พอจะนึกออกแล้วเนาะว่าค่าที่หาไปค่าที่หายไปคือเงินก่อนไปซื้อ ดังนั้นอยากรู้ว่าเงินก่อนไปซื้อเท่าไหร่ หาช้าๆเนาะ เอาเงินทอนที่มีอยู่ในมือ ไปรวมกับเงินที่ซื้อไป นี่นะ20บวก10มันก็จะออกมาเป็น30อันนี้ครูพยายามเชื่อม เลขที่มีค่าน้อยๆนะคะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเข้ากับโจทย์ข้อนี้ค่ะนักเรียน เงินก่อนไปซื้อเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าซื้อไป 1,400 และรู้ว่าเหลือเงินทอนอยู่ 2,186 ดังนั้นอยากรู้ว่าก่อนไปจะต้องเอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกนั่นเองข้อนี้เอามาบวกก็จะได้ 2,186 บวก 1,425 เท่ากับ เงินก่อนไปซื้อ โอเค บวกได้เท่าไหร่ใครได้คำตอบแล้วเสนอคำตอบหน่อยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
ได้3,611ครับ
3,610 พัชราได้เท่าไหร่
3,611ครับ
กวีได้ยังกวียังไม่ทำใช่ไหมกิติศักดิ์ได้เท่าไหร่ เอากิติศักดิ์ยังไม่ได้คำตอบเหรอครับหรือตอบแล้วโอเค ใครอยู่ในจออีกกำพลทำหรือยังกำพลได้เท่าไหร่ครับ ยังไม่ทำ ไกรวิทย์ยังไม่ทำใช่ไหม
จำมันหกพัน
ถ้านันชนกไม่มีหนังสือไม่ทำนฤพรได้เท่าไหร่คะ
3,600
3,611โอเค ได้ค่ะ ใครอีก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 อยู่ในห้องนี้กัญญารัตน์หรือเปล่าใครเนาะ ปิ่นฤทัยนี่ไม่เห็นหน้า2 วันละ เกรซทั้งสองเกรซเลยอยู่ในห้องไหมเกรซ1เกรซ2ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เงียบไม่อยู่ในห้องหรือเปล่าเอ่ยไม่เข้าเรียนหรือเปล่าเอ่ยเกรดเอ้ย2เกรดเลย โอเค เรามาหาคำตอบกัน5บวก6ได้11ใช่ไหมคะลด1เนาะ2บวก8เป็น10บวก1เป็น11ทด1 1บวก1บวก4ได้6 2บวก1เป็น3คำตอบที่ได้คือ 3,611 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า 3,611 ลบ 1,425 เท่ากับ 2,186 คำตอบหรือช่องว่างที่หายไปตัวเนี้ยคำตอบก็คือ ตัวตั้งนี้เองตอบ 3,611 โอเค ใครตอบถูกก็เขียนหมายถูกให้ตัวเองได้เลยนะคะ ใครตอบไม่ถูกก็ทำตาม ใครยังไม่ทำก็ทำตาม ทีนี้เราจะไปข้อต่อไปแล้วนะ
ผมเขียนไม่ถูก
ผมเขียนไม่ถูก ผมเขียนแล้วใช่ไหม แต่ผมทำไม่ถูกใช่ไหม
ครับ
โอเค งั้นผมก็รอแก้ไขนะครับกวี ต่อไปก็4นะคะเดี๋ยวนะ
เขียนกากบาทไว้
เดี๋ยวครูเปิดค้างไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวครูเข้าไปเช็คไลน์ก่อนมีผู้ปกครองมาเพิ่มไหมทำไม ไม่ทันค่ะ เกวลิน เอ้า เกวลินไปไหนเนาะ
อะไร เจ็บตา
ผู้ใดเปิดไมค์เนาะผู้ใดเปิดไมค์หน่อย ปิดไมค์ครับกวีทางบ้านปิดถนนอยู่ รถแล่นมาเสียงเขาเบิดต่อไปข้อ4นะคะโอ้ตัวเลขเยอะจังเลยวิธีการที่ตัวเลขเยอะๆอย่างนี้แต่ทำให้เราทำคำตอบได้อย่างง่ายดายและไม่รู้สึกตื่นกลัวกับตัวเลขต้องทำไงคะ ปรับค่ะปรับตัวเลขให้เป็นตัวเลขน้อยๆด้วยการตัดอะไรคะ ตัดตัวข้างหลังออกเลย ตัดตัวนี้ออกเลย ให้รู้ก่อนว่ามันหาคำตอบโดยวิธีใด เพื่อความคล่องง่ายง่ายต่อการหาคำตอบตัวที่หายไปคือตัวข้างหน้าใช่ไหม สันนิษฐานก่อนเลยถ้าโจทย์การลบตัวข้างหน้าตัวตั้งคือรูปบ้านหลังใหญ่ๆจะต้องมีค่า มากกว่าตัวลบหรือคำตอบแน่นอนยังไงตัวคำตอบตัวเนี้ยตัวที่หายไปตัวเนี้ยมันจะต้องมีค่ามากกว่าตัวลบเสมอว่าง่ายๆคืออย่างน้อยที่สุดคำตอบที่เราหามาได้มันต้องมากกว่า 20,000 ใช่ไหมคะ มากกว่า 21,000 จากหลักและที่คุณครูแนะนำไปแล้วว่าตัวตั้งต้องเยอะกว่าใช่ไหม ทีนี้มันเยอะจังเลยมันรู้สึกแบบว่ากลัวจะเลยเห็นตัวเลขหนูยิ่งไม่คล่องอยู่อ่ะขอตัดตัวข้างหลังออกค่ะ เท่ากับ15ค่ะ ตัดตัวหลังออกก่อนนะคะอันนี้คือวิธีคิดหาวิธีให้เจอก่อนอ่ะนักเรียนดูตัวที่ครูเขียนให้ใหม่ค่ะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ไม่รู้คุณแม่เงินเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่รู้แต่ว่าไปใช้ไปแล้ว21 บาท ไปซื้อขนมซื้อน้ำซื้อลูกอมซื้อนั่นซื้อนี่รวมมาแล้ว21 บาท กลับมาดูเงินในมือเฮ้ยเหลือ15 บาท แสดงว่าแม่ต้องให้เงินเราไปเท่าไหร่นะ ก็คือเอาเงินที่เราเหลืออยู่ใช่ไหมคะ ไปบวกกับเงินที่เราใช้ไป ก็จะเป็นเงินที่คุณแม่ให้มาเป็นเท่าไหร่คะ5 บวก 1เป็น6 1 บวก 2เป็น3อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้แม่ให้เงินมา36 บาทนั่นเอง สังเกตไหมว่าคุณครูใช้วิธีไหนหาคำตอบคะ บวกหรือลบคะนักเรียน บวกหรือลบคะ ครูหาคำตอบ36ได้จากการ เปิดไมค์ได้ค่ะบวกหรือลบคะ
บวกครับ
ใช่มันเป็นโจทย์เดียวกันกับของเราเลยดังนั้นการหาคำตอบจากข้อ4ต้องใช้วิธี บวกนะคะตอนที่คุณครูถามคุณครูให้ตอบได้เนี่ยก็เปิดไมค์ตอบนะคะ เราก็จะได้ว่า1 5 2 7 8บวกกับเงินที่ใช้ไป2 1 6 4 2เท่ากับเงินที่แม่ให้มาไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้จำบ่ได้อ่านสี่เหลี่ยมไว้ ทีนี้ก็มาหาคำตอบก็จะได้ว่า5 2 7 8บวก2 1 6 4 2เท่ากับ ทีนี้เยอะจังเลยทำยังไงตั้งเลยค่ะนักเรียนตั้งบวกเลยนะคะตั้งบวกในกระดาษหรือในหนังสือนักเรียนได้เลยแต่เป็นด้านข้าง บ่ายมูลปุ๋ยตรงนี้แล้วข้างขางมันมีตั้งเลย อย่างน้อยคุณครูก็จะเห็นวิธีคิดของนักเรียนว่าหาคำตอบมาจากไหนไม่ใช่จากมือถือนะไม่ใช่จากพี่บอกนะไม่ใช่จากแม่บอกพ่อบอกนะฉันหาคำตอบเองเห็นไหมหลักฐานนี่คุณครูดูเลยเขียนลงไปเลยนะคะ ใครที่กำลังมีแบบฝึกหัดอยู่ก็เอามาทำตามครูได้เลยนะคะวิธีบวกค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ ไม่ได้ยากโอเค2บวก8ได้
3,609 9ไม่ใช่3,000ไม่ใช่36,920ครับ
30,000 กว่าเนาะ30,000 กว่า มาดูคำตอบมาพิสูจน์คำตอบของเพื่อนซิว่าเพื่อนตอบถูกไหมพัชราตอบถูกไหมนะพัชรานี่เก่งเลขนะเนี่ยตอบอย่างรวดเร็วโอ้ อ่ะ8บวก2ได้10นะคะทด1นะคะ7บวก1บวก4ได้เท่าไหร่คะ ค่ะ อ๋อเพื่อนว่าจะมาเพื่อนไม่ได้มาแล้ววันนี้มันไปงานศพ ก็จะเป็นมาหลัง มาปอบกันก็ได้ทีวันนี้เพื่อนไปงานศพเพื่อนไม่ได้มาเพื่อนอาจจะมาพรุ่งนี้หรือวันหลังผู้ไปไม่ยังมาหรอแหละอยู่ไกลนึง อ๋อมาโหลดมาโหลดคุณครูก็สิสอนแล้วกันเด้อเด้อแต่ว่าป.4 5 6ยังไม่แล้วหรอวะ ค่ะ เอาบอก ค่ะ อ๋อโอเคค่ะค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว สอนของเรา พอดีจะมีคุณครูจากโรงเรียนอื่นมาดูงานที่โรงเรียนมาดูงานกับคณะครูที่โรงเรียนบ้านชุมภูทอง ว่าเรียนสอนเด็กน้อยยังไง สอนเด็กน้อยยังไงให้เด็กไม่เข้าเรียนครบนี่ฮะทำยังไงนี่ทำไม่เข้าเรียนครบนี่ทำยังไง โอเคไปต่อนะคะ ไหนละไหนละ โอเค คำตอบต่อนะคะเมื่อกี้7บวก1บวก4ได้เท่าไหร่คะ ได้12ใส่2ทด1 1บวก2บวก6นะคะใครที่ช้าไม่เป็นไรนะคะค่อยๆนับเนาะ6บวก2 6 7 8บวก1เป็น9นะคะบางคนก็จะเร็วบางคนก็จะช้าไม่เป็นไรไม่ต้องเร่งตัวเองนะคะ5บวก1เป็น6 2บวก1เป็น3นะคะ เมื่อกี้พัชระตอบถูกไหมครับ เปิดคำตอบได้นะ โอเค ถูกไหมพัชระถูกไหมทีนี้ดังนั้น ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เก่งมาก ต่อไป ดังนั้นตัวที่อยู่ในสี่เหลี่ยมก็คือบ้านของเราก็คือ นี่ตัวที่มีค่า 36,920 ซึ่งมีค่ามากที่สุดเลยตัวตั้งต้องมีค่ามากนะคะลบกับ 21,642 จึงจะได้คำตอบตามโจทย์ก็คือ 15,278 นะคะ อันนี้ก็ตอบเป็นเลขไทยเอาเฉพาะคำตอบมาตอบนะคะ เด็กๆที่มีหนังสือหรือยังไม่ทำถือโอกาสตัวนี้มาทำพร้อมครูจะดีมากเพราะว่างานเราเยอะนะคะวิชาอื่นด้วย โอเค เราจะไปข้อต่อไปนะคะอันนี้คุณครูจะเฉลยให้ทุกข้อเลยนะเอาข้อสุดท้ายของหน้านี้แล้ว
ข้อสุดท้ายผมขอตอบครับ
ได้ครับ ทีนี้ตัวเลขที่หายไปไม่ใช่ตัวข้างหน้าแล้วนะคะเป็นตัวที่สองก็คือตัวลบดังนั้นคุณครูบอกว่าโจทย์การลบจะต้องตัวตั้งเยอะกว่า ดังนั้นตัวที่อยู่ในสี่เหลี่ยมที่มันหายไปมันจะต้องมีค่าไม่เกิน 20,000 ใช่ไหมคะถ้าเกินสันนิษฐานเลยว่าเราทำผิด วิธีคิดผิดต้องเปลี่ยนใหม่ถ้ามันเกิน 20,000 นะ เพราะตัวตั้งจะต้องตัวตั้งจะต้องเยอะสุดตัวลบจะต้องไม่เกินตัวตั้งในที่นี้ตัวตั้งเขา 20,000 แล้วนะคะ ดังนั้นตัวลบยังไงก็ไม่เกิน 20,000 เนาะอ่ะทีนี้เรามาหาความสัมพันธ์จากเลข น้อยๆนะคะ สมมุติว่า20รู้แล้วว่าคุณแม่ให้มา20แต่จำไม่ได้อีกว่าตัวเองไปซื้อขนมกี่บาทรู้แต่ว่าได้เงินทอน10 บาทจ้า ดังนั้นนักเรียนคิดว่าจากการยกตัวอย่างของครูเนี่ย นักเรียนใช้เงินไปกี่บาทคะ ตอบได้ค่ะยกมือ เปิดไมค์ ชยกรมีเงิน20 บาทใช้ไปกี่บาทจึงเหลือเงิน10 บาทคะ
10 บาทครับ
โอ้10 บาทถูกต้อง สังเกตว่าเราเอาตัวเลข2ตัวนี้มาทำอะไรกันคะบวกหรือลบคะนักเรียน ลบใช่ไหมคะ
ลบครับ
เราหาคำตอบด้วยการลบค่ะดังนั้นเรามาเข้าโจทย์ของเราดังนั้นมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะครู สร้างรูปแบบให้มันเหมือนกันเลยดังนั้นข้อนี้เราจะต้องหาคำตอบด้วยวิธี วิธี เปิดไมค์ได้ค่ะ
ลบ
ที่ลบถูกต้องครับโอเค 2,000 ตั้ง 20,000 พูดผิด 20,800 ตั้ง ลบด้วยคำตอบ 10,000 กับ 557แล้วก็เป็นค่าที่เราต้องการซึ่งเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ 20,800 ลบ 10,557 กิติศักดิ์บอกว่าจะตอบกิติศักดิ์ได้เท่าไหร่ครับ
10,243ครับ
โอเคเรามาช่วยกันหาคำตอบว่า คำตอบที่เพื่อนได้มาตรงกันกับของเราหรือตรงกันกับของที่เราทำพร้อมกันนี้ไหมนะคะมาตั้งโจทย์เลยค่ะ 20,800 ลบ 10,000 กับ 557 นะคะ โอเคการลบจะต้องตัวตั้งลบตัวตั้งเยอะกว่า ตัวนี้สังเกตว่าจะต้องมีการกระจาย นะคะ0 ลบ 7ไม่ได้ กระจายมาจากหลัก10ก็ไม่ได้อีก ไปกระจายมาจากหลักร้อยจาก8เหลืออยู่แค่7นะคะกระจายมาให้หลัก10 1 10หลัก10กระจายต่อตัวเองก็เหลือ9ใช่ไหมคะกระจายมา1 10นะคะ10 ลบ 7ได้เท่าไหร่คะ ได้3 9 ลบ 5ได้เท่าไหร่คะ
สี่
เปิด ไปต่อ พอปิดได้ต่อปุ๊บก็ปิดเลยโอเคปิดได้ค่ะ7 ลบ 5ก็จะได้2 0 ลบ 0ได้เลย2 ลบ 1ได้เลยไม่ต้องกระจายดังนั้น ข้อนี้ตัวเลขที่หายไปคือ 10,248 เอ้ย43 sorry กิติศักดิ์ตอบมาถูกไหมคะนักเรียน ถูกนะคะเก่งมาก ดังนั้น 20,800 ลบกับ 10,243 จึงทำให้ได้คำตอบ 10,557 นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 10,243 ค่ะ โอเค อ่ะใครที่ไม่ทันหรือไม่ได้ทำทำตามคุณครูเลยนะคะจะได้ทำไปพร้อมเพื่อนๆนะ อ่ะต่อไปทีนี้ ไปหน้าที่ หน้า48มีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างแล้วก็มีสิ่งที่ต้องหาคำตอบอยู่4ข้อนะคะ